ใครที่มันอยากเที่ยวภูเก็ตแบบปลีกวิเวกหลีกหนีความวุ่นวายแล้วก็ วันนี้เรามีหนึ่งโรงแรมบนหาดไม้ขาวมาแนะนำครับ เป็นโรงแรมที่คุณจะได้ปลีกวิเวกโหวงเหวงอยู่กับตัวเองเยอะๆนะครับแต่บอกเลยว่ามันอาจจะไม่สงบมาก
ครับ
แต่กิจกรรมนี่เยอะมากจริงๆครับ ผมกำลังบินไปที่ภูเก็ตวันนี้ และโรงแรมที่เรานำเสนอก็คือเรเนซองส์รีสอร์ทแอนด์สปาไม้ขาวภูเก็ตนะครับโรงแรมนี้มันจะใช้การตกแต่งแบบไม้ไม้บวกมันจะมีความ
โรงแรม หิน
clean clean โล่งๆ แต่แอบสวยและสงบให้ดูที่ล็อบบี้ก่อน ซึ่งจะมีประติมากรรมนะครับหากคุณต้องการสังเคราะห์แสงแล้วก็สามารถไปยืนถ่ายรูปคู่กับประติมากรรมเหล่านี้ได้
และ
กิน welcome drink แล้วไปดูที่ห้องเนื่องจากโรงแรมเป็นแนวยาวและมีเนื้อที่กว้างขวางมากครับ
พักกัน
เราเลยนั่งรถกอล์ฟไปที่ห้องจริงๆ ก็เดินได้แหละ แต่นานของผมนั้นก็อยู่ไม่ไกลหาดมากๆ
ห้องพักนิด
ก็จะเป็นห้องที่แอบมีระเบียง terrace ออกไปเพื่อดูวิวนะครับและนี่คือบรรยากาศในห้องพักแต่โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าภาพของ
น่ารัก
เสมอมาครับกับเวสป้าประเทศไทยเนาะเหมือนเพื่อนเก่าที่มาเจอกันไปดูทุกซอกทุกมุมของห้องพักนะครับก็จะมีโซฟาไว้เอกเขนกหนึ่งอัน
กัน
ห้องพักจะเป็นสไตล์ clean clean ครับหัวเตียงจะเป็นแผงควบคุมไฟทั้งห้องซึ่งกูมีปัญหากับอีแผงนี้มาก ไม่รู้จะปิดจะดับอันไหนทุกครั้งที่มาก็จะเจอห้องน้ำแบบว่าบิวซึ่งกูมาคนเดียวจะว่าบิวให้ใครดูให้คนข้างนอกดูหรือไงมินิบาร์ของเขาก็จะมินิจริงๆนะครับก็จะมีของกินเล่นกรุบส่วนตู้ด้านข้างนั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเพราะว่าก็จะเป็นอุปกรณ์ล้วนๆเลยตั้งแต่กาต้มน้ำจนถึงช้อนแก้วไวน์อะไรต่างๆ
และ มี กริบ
ก็จะอยู่ตรงนี้ใครเป็นสายกาแฟชาที่นี่ไม่ได้มีแคปซูลให้นะครับแต่เป็นกาแฟซองแบบชงตรงนี้เลย
แหละ
และสิ่งที่ลืมดูไปนั้นก็คือข้อความในกระจกที่เหมือนเสกเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เสกไว้หรอกมันก็ใช้ปากกาในการเขียนเนี่ยแหละ
และ ไว้
แต่ว่ามันก็ลบได้ใจเขาดีมากนะ
ได้ไง
แต่กูรู้สึกว่าสไตล์มันแอบมีความโบราณไปหน่อยแม่บ้านใครที่เสพติดการรีดผ้าเตารีดและที่รองอยู่ตรงนี้
ตาย
ส่วนเซฟนี่สำคัญมากอยู่อีกด้านหนึ่งชุดคลุมที่กูไม่เคยได้ใส่กับรองเท้าอยู่ตรงนี้เพราะกูนอนไม่สบายเวลากูใส่ชุดคลุมแบบนี้ไรตื่นขึ้นมาเหมือนไม่ได้ใส่อะไรทุกทีเลย
ชุด ใส่ที่
และนี่คือห้องน้ำของเขานะครับเทรนด์ของโรงแรมสมัยใหม่บอกแล้วจะไม่ค่อยมีขวดเล็ก ๆ แล้วนะครับสบู่แชมพูยาสระผมก็จะเป็นขวดใหญ่ๆเบิ่มๆแบบแต่บอกเลยว่าชอบกินสบู่กับโลชั่นของเขามากนะครับใครหาไดร์ไม่เจอมันอยู่ตรงนี้ที่ห้องอาหารริมหาดครับชอบห้องอาหารนี้มากเพราะพื้นเป็นพื้นทรายเหมือนเราอยู่บนหาดนะซึ่งห้องอาหารนี้ก็จะมีความเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยแต่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำนะครับใครจะมาดื่มมา
นี้เลย ไอ้ ครับ
drink ก็ได้เลย ก่อนจะถึงชายหาดในส่วนที่เป็นสนามหญ้ามันมีกิจกรรมต่างๆ เยอะมากกูนึกว่าเมืองไทยประกันชีวิตเพราะกิจกรรมเยอะจริงมีตั้งแต่การนั่งชิลครับยิงธนูเกมต่างๆนะแต่บอกไว้ก่อนนะครับสายเล่นน้ำทะเลไม่ควรลงที่นี่เพราะหาดไม้ขาวส่วนใหญ่ก็ปักธงแดงนะไม่ควรลงไป
จริง นะ
ถ้าใครคิดถึงวัยมัธยมแล้วก็เรามีฟุตบอลโกหนูนะครับให้แบ่งทีมเล่นกันตรงนี้ด้วยชั้น
ไป ฉัน
2 ของร้านอาหารที่เป็นพื้นทรายนั้น ก็จะเป็นร้านอาหารอีกอันหนึ่งครับที่จะเห็นวิวกว้างๆแต่เนื่องด้วยเรามาเป็นกรุ๊ปนะครับก็จะมีการจัดอาหารไลน์บุฟเฟ่เอาไว้สำหรับห้องอาหารชั้นบนนี้
กว่าเดิม
ก็นั่งดูเขายิงธนูไปเล่นน้ำไปก็มีความสุขดีเดินมาตรงช่วงกลางของโรงแรมนะครับก็จะเป็นสปา
กับ ครับ
kids club ครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำแอบซ่อนอยู่อีกอันหนึ่งนะครับมันก็อยู่โซนใกล้ๆพวกพูลวิลล่าต่างๆรวมถึงร้านขายของที่ระลึกด้วยครับซึ่งไอสระตรงกลางเนี้ยมันจะมีความเด็กน้อยมากใครที่พาลูกพาหลานเด็กเล็กกันมาก็แนะนำสระว่ายน้ำอันนี้เลยถ้าใครอยากจะตีแบดโต้คลื่นลมทะเลแล้วก็
รวม ใครกว่า เลยครับ
มึงตีเลยตรงนี้ครับพร้อมสนามเปตองสำคัญไปกว่านั้นโรงแรมแห่งนี้เขามี
ที่
Starbucks เป็นของตัวเองครับอยู่ภายในโรงแรมเลยแต่ Starbucks แห่งนี้เมนูจะไม่ได้เหมือนข้างนอกนะครับมันก็จะเป็นแบบครึ่งมันจะมีความโรงแรมปนกับความ
ครึ่ง
Starbucks รวมกันอยู่ในตัวเองสายกาแฟดีๆแบบเราคงพลาดไม่ได้อยู่แล้วส่วนสายออกกำลังกายบอกเลยยิมที่นี่มีความใหญ่พอสมควรนะครับอุปกรณ์ครบแต่ทีเด็ดที่ซ่อนเอาไว้เลยถ้าเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายผมว่าผู้หญิงก็มีนะมันจะมีบ่อแช่ครับที่เป็นน้ำร้อนกับซาวน่าอยู่ด้วยกันแล้วกิจกรรมเพื่อความบันเทิงยังมีอะไรอีกบ้างครับนี่เลยครับมีโต๊ะปิงปองใครแม่งอยากตีปิงปองคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้แล้วก็จะมีพวกเกมต่างๆเอาไว้เล่นฆ่าเวลานะครับเวลาคุณมาแล้วเบื่อๆไม่มีอะไรทำใกล้ๆล็อบบี้จะมีโต๊ะพูลครับซึ่งโต๊ะพูลก็จะอยู่ใกล้ๆกับบาร์ของเขานะครับซึ่งบาร์นี้ก็จะ
ซึ่งครับ แล้ว ใคร ชั้นบน
feel หลาย feel มากซึ่งไม่ใช่ฟิลเจอร์พาร์ครังสิตแน่นอนแต่มันเป็น feel แบบว่ากลางวัน feel หนึ่งตอนเย็น feel หนึ่งกลางคืนอีก feel หนึ่งนะครับและด้วยความที่ทำบุญมาดีหรือกูเป็นคนบาปก็ไม่รู้ฝนตกหนักใช่ไหมถึงฝนจะตกแรงยังไงก็ตามเราออกไปกินข้าวข้างนอกครับเสร็จแล้วก็ขอกลับมาแช่น้ำเอาความสุขเล็กน้อยก่อนนอนสำรวจขนาดนี้แล้วไม่พาไปดูอาหารเช้าก็ไม่ใช่เราแล้วนะครับที่ห้องอาหารแห่งนี้ความพิเศษคืออีมาสคอตตัวเมื่อกี้มันจะมายืนแจกเนยแจกแยมอะไรอยู่บอกแล้วว่าเป็นคนชอบอาหารเช้าของฝั่งโรงแรมแบบเอเชียมากเพราะว่ามันจะมีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับรวมทุกสัญชาติที่มาเที่ยวที่นี่มีตั้งแต่ฝรั่งของไทยครับแล้วก็รวมไปถึงของแขกใครชอบอันไหนก็ไปตักอันนั้นนะครับพามาดูคร่าวๆจริงๆอาหารเขาจัดเอาไว้ค่อนข้างดีนะซึ่งมันเยอะจนกูไม่รู้ว่ากูควรจะรีวิวอะไรดีเพราะมันหลายอย่างเหลือเกินและนี่คือสิ่งที่บอกว่าของแขกครับก็คือโรตีกับพวกแกงกะหรี่ต่างๆงานนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเวสป้าประเทศไทยพูดอีกครั้งหนึ่งไม่ได้รับตังค์เข้ามาโฆษณานะจริงๆงานนี้เหมือนมาสังสรรค์มาเจอเพื่อนเก่ารักนะครับบ๊ายบาย
หาย ถ้าพา ตรงนั้น ด้วย นะ นี่ ครับ